อีก5 เมตร สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา จะมาดูกระบอกเจาะนะครับพี่ คือกระบอกเจาะ Mark 4นะครับ TK40 กับ ND 480นะครับความแตกต่างนะครับเดี๋ยววันนี้โจจะพามาดูความแตกต่าง คือ ลูกค้านะครับลูกค้าถามหลายเจ้ามากนะครับว่าเนี่ย ไอ้กระบอกเนี่ยมันเหมือนกันทำไมขายราคาต่างกัน วันนี้จะได้รู้ครับว่าไม่เหมือนและก็แตกต่างยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คืออัตราการกินลมจะคล้ายๆกันแต่แตกต่างแน่นอนคือความฟิตลูกสูบกับปลอกสูบนะครับ คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมภายในนะครับภายในของตัวกระบอกเจาะเลยนะครับ TK40 เป็นไงนะฮะ ND 480เป็นยังไงนะครับ จะได้รู้กันเลย
เสียงเบามาก เขาบอก
เสียงเบา
อืม
เสียงเบาเหรอ ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่มีไมค์นะครับผม เดี๋ยว รอ
อ่ะ
เสียงเบามันยังไม่มีไมค์ครับไม้ใกล้ก็ได้ไม่เห็นหน้าใกล้ๆก็ได้ วันนี้นะครับ TK40 กับ ND 480 ของจีน ตัวนี้ก็ของจีนแต่เกรด top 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 quality อันนี้น่าจะลอง top quality นะครับเราจะมาดูกันเนื้อเหล็กนะครับตั้งแต่เนื้อเหล็ก เดี๋ยวเสียงดัง พอดีวันนี้ ไม่มีไมค์มานะครับเสียงดัง เราจะมาดูเนื้อเหล็กอัตราการกินลมนะครับแล้วก็อะไรอุปกรณ์ด้านในว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆครับ ผมเจอมาประมาณ10 กว่าเคสที่ลูกค้าบอกว่าเฮียกระบอกเจาะเฮียเหมือนกันแต่ทำไมราคาต่างกันวันนี้เราจะได้รู้ว่ามันไม่เหมือน
ดูซะ
อะไรนะ
เปิดให้
มาครับ มาดูก่อนเลย ซับ เขาเรียกอะไร top sub นะครับด้านบนที่ต่อเข้าก้าน อันนี้ของ TK40 นะครับดูเนื้อเหล็กดูเนื้อเหล็กก่อน ดูเนื้อเหล็กอันนี้ของ ND 480 เนื้อเหล็กมีสนิมนิดหน่อยมันอยู่นานเลยมีสนิม นะฮะ ก็ไม่ต่างกันเยอะครับต่างกันที่เนื้อเหล็กนะครับดูเกรดเนื้อเหล็กเอามาดูใกล้ๆ นี่นะครับ เกรดเนื้อเหล็กดูใกล้ๆเลย อันนี้ของ TK นะครับ TK 40 เนื้อเหล็กใสปิ้งนะครับใสเหมือนหน้าพี่ๆช่างเจาะเลยนะฮะ ไอตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กแบบ เหมือนมันเป็นเหล็กกึ่งแบบกึ่งไม่ค่อยละเอียดมากครับ ตัว ND 480 ไม่ได้ว่ากระบอกไม่ดีนะครับเดี๋ยวถ่ายหน้าป้าก่อน ไม่ได้ว่ากระบอก ND 480 ไม่ดีนะครับ คือวันนี้จะมาเปรียบเทียบกับ TK 40 นะครับ ของแบรนด์ SOROCK นะครับ คืออยากให้รู้ลูกค้าที่ถามโจเข้ามานะครับว่า กระบอกเจาะเหมือนกัน แต่ทำไมราคาต่างกันนะครับ มันไม่เหมือนนะฮะเหมือนตู้ลมเลยครับ เหมือนตู้ลมเนี่ยตู้ลมทั่วไปเนี่ยอย่าง มันไม่มีตัวไหนเหมือนกันหรอกฮะคือต่างกันทุกตัวนะครับ อย่าไปดูที่สีนะฮะ มาดูเนื้อเหล็กต่อ โอ๊ยบาดมือผมกริบ เนี่ยดูในเบ้าเนี่ยดูในเบ้าเนี่ย ในเบ้า อันนี้เป็นหัวเห็ดอันนี้เขาเรียก check valve นะครับ check valve คือหรือกันกลับนะครับอันนี้ของ TK 40 จะหัวแบบนี้ มันบานตู้ๆแบบนี้ฮะของ TK 40 สปริงก็จะเล็กกว่าสปริงเล็กกว่าแต่แข็ง นะฮะ อันนี้ของ ND 480 นะฮะหัวมนๆหน่อยนะครับ สปริงไม่แข็งมากนะครับ อันนี้ top sub ผ่านไหมฮะ เนี่ยครับผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ อะไรเท่ากันครับ มีอะไรข้างในเนี่ยเท่ากันนะฮะ เรามาดู